สวัสดีครับ กลับมาถึงการ digitize ค่า Training Area นะครับในคลาสของ Urban ซึ่ง ถือว่ายุ่งยากมากนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูนะผม digitize ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าความเป็นเมืองไม่ค่อยมีนะหาไม่ค่อยเจอ เดี๋ยวลองดู ตัวบริเวณนี้ คือมันจะปะปนนะมันเป็นอย่างนี้มันจะยากมาก เดี๋ยวนี่เปิดภาพมา เดี๋ยวนี้ คลาสก็จะดิจิทัลอย่างนี้นะครับ พยายามหานะครับหาที่บริสุทธิ์ว่าเป็นพื้นที่เมืองจริงๆที่ปะปนกับ vegetation น้อยเนี่ย มันยากมากเนี่ยกับบ้านหลุมเนี่ยนะ บ้านหลุมนี่ก็ เห็นไหมครับถ้าเราซูมเข้าไป อย่างเงี้ย นะมันก็มีปะปน อยู่นะฮะในคลาสอื่นๆแล้วก็บริเวณเมืองเก่าเนี่ยเราจะเห็นว่า เมืองเก่าสุโขทัยเนี่ยมันจะมีส่วนนี้ใช่ไหมครับส่วนกำแพงหลักเนี่ยกับส่วนด้านนอกเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าถนนวิ่งเข้ามาตรงนี้อันนี้ตัวกำแพง แต่ว่า ในตัวของอุทยานจริงๆก็คือที่มีต้นไม้อยู่มีสีแดงแทรกเนี่ยนะฮะครึ่งเดียวที่สามารถอนุรักษ์ก็ได้ เกินครึ่งนิดนึงประมาณ 60% นะ 65% แต่ส่วนเนี้ยไม่ทันนะมีบ้านเรือนคนเต็มเลย มีโรงเรียนอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้มีวัดอยู่นะแล้วผมดิจิไตลเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นบ้านคนหมดเลยนะถ้าดูภาพรายละเอียดสูง จาก Google นะ จาก Google คือตรงเนี้ย นี่ตรงนี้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  นะครับ นี่เราจะเห็นว่า เนี่ยมาตรงนี้กำแพงเมืองเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็จะมีส่วนนี้ที่เป็นตัว บ้านอาคารเรือนอาคารเลยเป็นบ้านเรือนคนเลยจะมีหย่อมตรงนี้อีกนะครับหย่อมตรงนี้ เราไม่สามารถ อันนี้คือเขาอนุรักษ์ไว้ได้ตรงนี้นะครับเป็นยูเนสโก เลยนี่ ตรงนี้เวลาเราดิจิไตลไปเนี่ยมันปนกับนี่อยู่แล้วปนกับตัว vegetation อยู่แล้ว นะ ซึ่งมันยากมากที่จะไม่ปนเนี่ยเราดิจิไตล ผมใช้ดิจิไตลตัวนี้หนึ่งอัน นี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ โอเค อย่างนี้ต้นนะครับเราก็หาเป็นหย่อมๆที่เป็นเมืองอย่างเมืองคิริมาศอย่างเงี้ยอำเภอคิริมาศ คือ มันดิจิตอลแล้วมันน้อยมากครับ เมืองก็จะเกาะตามถนนไป นะครับหมู่บ้านเป็นหย่อมหมู่บ้าน โอเคเมื่อเราได้เมืองตรงนี้นะครับ เราต่อไปเราก็จะเป็น paddy field นะครับ paddy field คือ หานานะ นาเนี่ยจะง่ายหน่อย นาคือไอ้ตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยแดงเนี่ยพวกแดงเนี่ยนี่คือนา นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยไอ้สีชมพูเนี่ยคือไร่อ้อยนะครับ สองข้างทางโอเคนี่ผมดิจิตอลละแต่ว่านาเนี่ยมันก็จะมีนาแบบมีน้ำขัง นะครับนาแบบน้ำน้อยก็มี นาแบบ ต้นข้าวที่สูงละ ออกรวงในแต่ละช่วงวัยของข้าวเนี่ยมันก็ ต่างกันนะครับ อย่างเงี้ย คืออะไรนะสีอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะฮะ สีที่มันไม่ใช่สีแดงแป๊ดอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เลย อาจจะเป็นต้นกล้าหรือเปล่า ที่กำลังปลูกนะครับมี ยังไม่เต็มพื้นที่ก็คือมีการปะปนของดินเข้ามา สู่ค่า reflectance การสะท้อนด้วยนะ แต่ส่วนเนี้ยมีน้ำเข้ามานะครับพอน้ำเข้ามาก็กลายเป็นสีเหมือนน้ำยมเนี่ย นะโอเคงั้นเราก็ดิจิทัลเราทีนี้ในขั้นนี้เราไม่ได้สนว่า จะเป็น นาหรือว่าข้าวในแบบลักษณะไหนเราก็บอกเป็น paddy ไปหมดเลยนะ paddy นะครับ rice อะไรเงี้ยโอเค เราก็ active หน่อยตรงนี้ ดีตรงนี้นะเราก็ดิจิทัล จะให้เข้าไป เราไม่สนว่าเป็นสีอะไรนะครับ เราก็อย่าไปดิจิทัลน้ำแล้วกัน นะ เป็นสี แดง ช้ำๆหน่อย หรือว่าสีแดงสดครับ แดงสดนี่ สีแดงสดหรือกลุ่มนี้สีแดงช้ำอันนี้มาเป็น นามีน้ำขังหรือนามีความชื้น ก็เป็นไปได้ นะครับ นี่มันยากมากถ้าเรา รอให้เขาถ่ายภาพแล้วเรา ค่อยลงพื้นที่ใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ถ้าเรารู้กำหนดตารางว่าเขาจะบินถ่ายเมื่อไหร่ที่แน่นอนเราก็ไปลงพื้นที่ถ่ายรูปไว้ก่อน เพื่อที่จะเก็บ ค่า นะแต่นะมันต้องเป็นการวางแผนงานวิจัย เลยนะ ต้องมีค่างบประมาณในการออกภาคสนาม นะครับเพื่อจะเก็บค่า training area ตัวนี้แหละนะครับเพื่อให้ใกล้เคียงที่สุดกับวันที่เขาถ่ายภาพนะ นะฮะ โอเค อันนี้เขาก็จะถ่ายในช่วง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงที่ไม่มีฝนนะก็จะ เขาไม่อยากติดเมฆนะครับ โอเคแล้วก็ดิจิไตไป โอเค ทีนี้เราดิจิไตในกลุ่มตรงนี้ละเราไปขอกลุ่มตรงนี้หน่อย นะครับกลุ่ม นาเนี่ยนาแถวนี้ก็จะ เป็นนาเหมือนกัน ให้ได้ค่าสถิตินะครับให้มันครอบคลุม กระจายหน่อย ใส่ตรงนี้หน่อยนะครับ นี่ เราก็ดูรูปแบบมันด้วยนะครับนากับอ้อยจะต่างกันคือ นาก็จะเป็นแปลงที่ไม่ใหญ่มากนะครับอ้อยนี่จะเป็นแปลงใหญ่ผืนใหญ่เลย นามันก็ต้องมีคันนานะ ใช่ไหมก็ต้องมีคันนา โอเคอันนี้อาจจะ มีน้ำหน่อยแล้วก็ต้นมันเล็กหน่อยมันเลยสีเป็นสีชมพูอ่อนๆแต่ว่ามันมีคันนามองให้เห็นให้มองเห็น เว้นอีก ก็เลยมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นพื้นที่นาใช่ไหมครับ อย่างนี้นะ แต่เอาเข้าจริงๆมันอาจจะเป็นพืชอื่นผม โอเค ก็ต้อง ลงพื้นที่หรือว่าใช้ Google ในการดูก่อนนะ แต่เนี้ยผม คิดว่ามันคือนา โอเคเราทำสาธิตก่อน โอเคมุมทางนี้เราได้ละได้บางส่วนนะอันนี้แต่อันนี้น้อยไปนะครับถ้าทำจริงนี่ ต้องให้ครอบคลุมมากกว่าที่ผมทำในส่วนนี้ในส่วนนี้ ส่วนด้านล่างเนี่ยโอเคเรายังไม่ได้หา อันเนี้ย ก็แรก ฝั่งทางนี้นะครับ เนี่ยจะมี น้ำปนอยู่นะครับ น้ำปนอยู่หรือว่าพืชมันโต ข้าวมันโตไม่เท่ากันนะครับหรือปลูกไม่พร้อมกันมันก็ ต้นมันก็สูงต่ำไม่เท่ากัน นะครับโอเค ตรงนี้ละเราได้ตรงนี้ละ เราไปดูค่าสถิติ ของ scatter plot นะ scatter plot เราดูของ paddy เราดูค่า โอเค band 8 กับ band 7สิ Band 8กับ band 7นะครับก็คือ ถ้าเนี่ยอินฟราเรดเพิ่มนะครับ vegetation red age 3นี่ก็เพิ่มขึ้นนะเป็นรายละเอียดตามที่คิดไว้นะ คิดไว้นั่นก็แสดงว่าเราอาจจะ ครับเราเลือก ที่ค่อนข้างที่จะดี ครับเป็นพื้นที่นาจริง ตรงนี้ น่เห็นไหมครับอันเนี้ยมันสอดคล้องกันนั่นแสดงว่ากลุ่มเนี้ยน่าจะเป็นกลุ่มใกล้ๆกันฮิสโตแกรมน่าจะมีโค้งระฆังคว่ำอันเดียว นะครับเดี๋ยวผมลองไปดูเลยดูฮิสโตแกรมเลย คราวนี้ก็เราก็เอาเฉพาะแต่ที่เป็น paddy มา นะฮะตรงนี้ ค่อนข้างเป็นอันเดียวแต่ว่ามันจะมีปนๆอยู่นะครับปนๆอยู่ ซึ่งเราอาจจะต้องจำแนกให้มันละเอียดกว่านี้ได้อีกนะครับ น่าจะทำได้อีกนะ แต่ในที่นี้เราเอา paddy อย่างเดียว โอเคเอาละ ในส่วนนี้นะครับ10 นาทีละเดี๋ยวเราก็ จากตรงนี้เราก็จะดิจิไตที่เหลืออีกคลาสหนึ่งก็คือเราอันนี้ไปละเราเหลือ sugar cane นะครับ sugar cane ที่สีชมพูที่อยู่ด้านใต้นะครับอยู่ ในส่วนคีรีมาศก็มีเชิงเขาตีนเขาเนี่ยครับ เขาหลวงอยู่นะครับแต่ตัวเนี้ยเก็บเกี่ยวไปเยอะละนะครับคีรีมาศแต่ด้านใต้เนี่ย ยังมีอยู่นะครับด้านใต้แล้วก็รอยต่อของพานกระต่ายลานกระบือเนี่ยนะ มีอยู่ โอเคเรา new vector ไปแล้วก็ sugar cane นะครับ sugar cane โอเค เห็นนะฮะมันก็จะเป็นผืน หนักผืน เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับแปลงนากับ อ้อยเนี่ยอ้อยมันก็จะเป็นแปลงขนาดใหญ่ผืนมันก็ใหญ่สีมันก็ ต่อเนื่องกันนะครับ pattern เขาเรียก pattern มันก็จะต่อเนื่องกัน นะแล้วก็จะไม่มีน้ำปนไม่มีน้ำปนคือไม่มีสีดำสีฟ้า ที่ปะปนมานะฮะว่าสีแดงไม่เป็นม่วงช้ำนะครับ เพราะว่าไอ้ อ้อยเนี่ยมันจะไม่ชอบน้ำฉะนั้นเขาไม่ปลูกอยู่ใกล้บริเวณน้ำท่วม นะครับ เราพยายามเก็บ สถิตินะครับให้ครอบคลุมเก็บพิกเซล ให้ครอบคลุม ค่าสถิตินะครับทั้งพื้นที่ของเรา ครอบคลุมความหลากหลายของสถิตินั่นเอง มันจะแห้งๆ โอเคตรงนี้ และส่วน ตรงนี้เรามาดิจิไต ตรงนี้อ้อยหมดนะครับ อ้อยหมดเลย ผมก็พยายามที่จะเลี่ยงสีเขียวๆของ บริเวณที่อยู่ใกล้ๆอ้อยเนื่องจากว่ามันคือดิน ไม่อยากให้มันปะปนกับดินมากมันจะเวลามันไปจำแนกนะครับมันจะไป ปะปนกับคลาสดินปุ๊บ ก็ทำให้ค่าความถูกต้องมันต่ำลงมาอีก ต้องเวลาเลือกจริงเนี่ยเลือกเยอะๆไปเลยนะฮะ เลือกพื้นที่เยอะๆเห็นไหมฮะมันก็จะมีสีแดงสีแดงตรงนี้กับสี ที่เป็นสีชมพูอย่างนี้ ถ้าเป็นสีแดงเนี้ย ไม่ใช่อ้อยนะฮะ แสดงว่ามันแปลงเนี้ยมันมีการปะปนหรือว่ามันปลูกใกล้กับแปลงนาหรือเปล่า นะ อันเนี้ย pattern มันจะเป็นอ้อยแต่ ตัวใกล้ๆเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างเงี้ยนะ pattern ก็คือมันเป็นพุ่มทรงพุ่มผืนมันไม่เรียบ นะครับ pattern มันไม่เรียบ อย่างเงี้ยไร่อ้อย นะครับ โอเคผมขอคุมยาวอย่างนี้ นะครับ คือมันอาจจะมีพืชชนิดอื่นนะที่อยู่ นะครับในพื้นที่เนี่ย ครับแต่ก่อนที่ผมจะบอกว่าพื้นนี้ แถบเนี้ยเขาปลูกข้าวโพดกันเนี่ย นะผมไปเหมือนเราไปรีวิวมานะ ก็คือ พื้นที่ปลูกอ้อยบริเวณปลูกอ้อยบริเวณปีเนี่ยของกำแพงเพชรเนี่ยเยอะนะครับ เราก็รู้ว่าสุโขทัยก็เยอะแล้วเราก็รู้ด้วยว่าอำเภอไหนเยอะนะครับ มีอำเภอไหนเยอะนะฮะ แล้วก็กำแพงเพชรเนี่ย เยอะทั้งจังหวัดนะครับโดยส่วนใหญ่ เราก็ search มาต้อง search หาข้อมูลด้วยข้อมูลทุกอย่างต้องหาประกอบ ให้หมดที่เราจะไม่ต้องลงสนามในเบื้องต้นนะครับ ที่เราจะลองทดลองการจำแนกโดยเบื้องต้นก่อนโดยที่ยังไม่ต้องลงสนามแต่ยังไงก็ต้องลงสนามนะครับถ้าเราจะทำงานทางด้านภูมิศาสตร์โดยใช้ รีโมทเซนซิ่ง เนี่ยแต่ยังไงก็ต้องลงสนามเพราะ รีโมทเซนซิ่ง มัน observe สังเกตการณ์จากข้างบน นะท้องฟ้า ฉะนั้นเราต้องดึงมันลงมาก็ คือ เอามาสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่บนพื้นดินพื้นโลกนะ ก็คือเราก็ต้องใช้อาศัยความรู้นะครับท้องถิ่น โอเคอันนี้เราดิจิทัล ตรงนี้ให้คลุม โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วทีนี้ เดี๋ยวเราจะตรงนี้เราจะจบแค่นี้ก่อนคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าเราก็จะมา พูดต่อในเรื่องของ คลาสต่างๆที่เราดิจิทัลไปแล้วก็การจำแนกนะครับโดยใช้ classifier random forest นะครับอันนี้ก็ขอบคุณครับคลิปนี้